ใช่
แล้วใครเล่นต้องรอด
พี่เก่งไง จริงๆถ้าแบบให้ถูกๆอาจจะเป็นต้องรอดเขมจิราอย่างนี้
อืมเจ๋ง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เวิร์กช็อปอยู่เหมือนกัน
ก็ไม่สลับโพไง
ใช่ครับ
ก็ไม่สลับโพไง
ก็ อะไรนะครับ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เก่งพี่น้ำปิงแล้วพี่เติ้ลพี่เฟิร์นแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ร่วมแสดงเรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยก็ตอนนี้
ใช่ครับ
ทุกคนก็กำลังแบบเวิร์กช็อปอย่างหนักหน่วงเหมือนกันก็แบบตอนนี้ทุกๆเรื่องเลยก็แบบตั้งใจกันมากครับ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ
พวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ มีคนขอสามแอคหน่อย
สาม act หน่อย
อืม
คือพี่โทคนเดียวก็ act เยอะแล้วนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นมา act แรก
หอมหัวรักหน่อย อ่ะ วันนี้ใครเป็นที่รัก
โอเคนี่เหรออ่ะพี่มายืนแทนผมอะไรอะไรครับ วันนี้กล้องเป็นที่รักใช่ไหมเลย ต้องต้องต้องมีพูดไหมครับ หรือว่าไม่ต้อง
ต้องพูด
ต้องหาช่องเสียงหน่อยว่าตอนนั้นแบบใช้เสียงเยอะไปเหรอ
พี่โทดูชอบ
ยังเลยยังเลยยังเลยกำลังกำลังบิ้วอยู่กำลังบิ้วอยู่โอ้โอ้ หอมหัวรักหน่อย
ผมหอมเบอร์หนึ่ง
<laughs> ป่ะแอคที่สอง
แอคที่สองงั้น
แอคที่สองอะไรยังไงดีครับทุกคน
ฉากล็อกเกอร์หรือเปล่า
ด็อกเตอร์ไม่ได้ทุกคน พี่เป็นอะไรเหรอ
เออไหนบอกน้องไม่เขินไงน้องสบายมาก ผมสบายอยู่แล้ว
ทุกคนช่วยคิดแอคที่สองหน่อยได้ไหม
ล็อกเกอร์
ไม่ได้
ห้องครัวได้ปะฉากห้องครัวได้ปะ
อืม อืม คุณ
อ่ะพี่โทให้พี่ทำท่าสตรอเบอรี่ทำยังไง
กินข้าว
กินข้าวเหรอ มีฝั่งนี้มีแสดงความคิดเห็นหน่อยไหมครับ
ทำหน้าลาบูบู กล้องกล้องกล้องทำหน้าลาบูบู
ทำไงอ่ะ ฮะ
ฮะ ท่าลาบูบู
ทำยังไงอะครับ
ทำไงอ่ะ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
ไม่รู้อย่างนั้น
อะไรนะครับ มันแพง ลาบูบูเหรอ เดี๋ยวต้องต้องไปกับกล้องแบบกล้องชอบวางกระเป๋าไว้ที่พื้นเดี๋ยวมันจะตามเอา
อืม
มาเราต้องสรุปท่าที่สองแล้ว
โอเคนี่ไงลาบูบู
อ๋อนั่นไงลาบูบู
ใช่
เครียดแล้วทำไง
อ๋อ
ไปแล้วอ่ะ
มันไม่ทันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอเคมาท่าต่อไปเป็นท่า คัตเตอร์ เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
ล็อกเกอร์มันไม่ได้ปะ
เอาเอาเป็นดอกไม้แล้วกันนะทุกคน
อืม
เอาเป็นดอกอะไรดีครับทุกคน อะไรครับ ผักเมา เมาเมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
ฉากเมาคือต้องทำไง
ฉักเบาได้
เอาเอาเอาดอกไม้ก่อนแล้วกันเอาดอกไม้ก่อนหนึ่งสองสาม
โอเคโอเคดอกไม้ก่อน
โอเคเราจะทำให้ทุกคนได้ภาพนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วก็จะ
โอเค
ทุกคนเตรียมตัวนะครับเพราะมันจะค้างอยู่ที่ทุกคนประมาณ หนึ่งวิ เขาเขาเป็นอะไร
เอ้า
มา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 พร้อม
โอเค
เริ่มตั้งแต่ อันนี้ก่อน พี่นักการนะพี่นักการทำทำด้วยพี่นักการ หนึ่งสองสาม
สองสาม
หมุนหมุนกลับแล้วหมุนกลับหมุนกลับ หมุนหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อ
ฮะ
สวัสดีครับพี่พี่ทุกคน
ฮะฮะฮะ
ต้อง
ห้องครัว
ไอที่ น้องหั่นผักอยู่อะ
เออ
อ่า
ผมมาชอบฉากนี้ป้าจับแม่นเกิน
ได้โอเค
โทมัสอะมันอยากได้
เอาอย่างนี้แล้วกันครับเผื่อแบบถ้าเดี๋ยวผมไปที่รักให้ละกัน
โอ้ยอยากถูกน้องกอดนี่ อยากถูกน้องกอดนี่ อ้าว
มันมันต้องมีบทอะไรนะครับตอนนั้น
เอาเอาต้องย่อให้น้อง ต้องมีบทด้วยนะ
พูดว่า
บทอะไรนะครับ คนเป็นแฟนกันทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราจะให้พี่โทพูดนะครับ เพราะว่าจะเสียงจะได้เหมือนกับพี่โท กล้องกล้องทำหมอทำไม่เป็นเลย โอเคพี่โทฝากหน่อยนะครับ อันนี้กล้องจะเป็นพี่ฟ้า เอายังพี่โทสั่ง action ด้วย
โอเคนะครับสามสองหนึ่ง action
ที่รักทำอะไรเนี่ย พูด
เราก็อยู่ อ๋อ หมายถึงตัวละคร
ใช่
อ๋อ
อ๋อ มีคำถามอะไรอีกไหม เพราะพี่เขาบอกมีคำถามครับ
ถามไปแล้ว
อยากใช้อ่ะ <laughs> โอเคครับ เราจะตอนนี้เราต้องใกล้จะต้องเดี๋ยวนะ ใกล้ถึงเวลา
ใกล้ขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะไปตั้งแต่ เดี๋ยวเราจะไปตั้งแต่ริมตั้งแต่ฝั่งนี้ แล้วก็ก็จะหมุนไหม พี่โทมัสบอกชื่อที่พี่โทมัสคิดไว้หน่อยพี่โทมัสคิดไว้กี่ชื่อ
คือที่ผมคิดไปอ่ะน้องกล้องฟัง
ไม่ก็บอกบอกทุกคนก่อนไงว่าคิดมากี่ชื่อแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสรุปอีกทีหนึ่งตอนแบบใกล้ๆว่าเราจะเอาชื่ออะไร
บอกหมดเลย โอเค
โอ้โห นะครับ เอาชื่ออะไรพี่โท
กล้องแกล้งพี่เขาอ่ะ
เปล่าเมื่อกี้จะแบบพี่เขาโชว์ป้ายไงแต่พี่เข้าไปดูว่าแบบมันเขียนว่าอะไร
อ๋อ สรุปชื่ออะไรนะกล้อง
เอ้าก็พี่โทคิดมา สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยตรงเราอ่ะมันต้องมีอะไรบ้างแล้วเงียบเกินไปแล้ว
เฮ้ย
เอายิ้มแมวบ้างเถอะขอเถอะ เออยิ้มแมวไม่จบไม่สิ้นเลยคนนี้ ก็ชวนคุยเรื่องเอ้ย
อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้ยิ้มแมวอย่างเดียวตอนเนี้ย
เลิกยิ้มแมว
อยากให้ทำไมก็ได้ยิ้มแมว
หนึ่งสองสาม
ชิดแก้มพี่โท
ก็บอกว่าข้างหน้าพี่ก็
ข้างหน้าก่อน
อ๋อ
โอเคหนึ่งสองสามเฮ้อ
อ่าอ่าอ่าสักทีเถอะ
เฮ้อ
โอเคครับโอเคครับ
ลูกเอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีบัตร สองร้อยห้าสิบบาทข้างหลังนั่นนะครับ
บัตรถูกมาก บัตรหน้าเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเหรอ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
โอ้โห ยิ้มหวานมากจะบ้าตายแล้ว คือมาอยู่
ได้หนึ่งสองสาม
มีชีวิตอยู่รอดนะ บอกว่าโอ้โห
ขอบคุณ
เร็วดิ นี่ก็เลยว่าจะมาถึงเอาอะไรอย่าลืมนะให้มันมาต่อยนะจะขออะไรต่อยใครบ้างต่อยอ่ะ
ครับ
ลองก่อน มันมาต่อยนี่หน่อย
สวัสดีครับ
มาแม่ขอ
เล่นตั้ง
ยอมตายอ่ะมันมาต่อยอ่ะ
ตั้งตั้งท่า คืออะไรอ่ะ อ๋อ
กล้องซ้อมมาแล้ว
ยา
กล้องซ้อมมาแล้ว
แค่เห็นใน TikTok เฉยๆ
อืม
สวัสดีครับพี่ทุกคน
น้องก้องเล่นมังกรวันไหนอ่ะ มาแล้วมาแล้วจะบ้าแล้วจะบ้าแล้ว
แบบเรียกแบบเรียกแม่จริงๆว่ามันมีครับ
แต่นี่ก็แม่จริง
อะไรครับ
อ๋อแม่ปอน
ให้น้องก้องเรียก
ลั่นมาก
ส่วนใหญ่ก็เรียกมามีส่วนใหญ่ก็เรียกมามี
ไม่ให้ อย่าท
สืบจากแอปไหนครับ บอกผมส่งมาใน ดี เอ็ม นะ อะไรครับ วันนี้เหนื่อยไหม คือไม่เหนื่อยแต่ว่าตอนนี้แบบมันค่อนข้างชุดมันค่อนข้างร้อนนิดนึง เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเหนื่อยก็พักอะไรนะ อยากเรียกที่รักก็บอก
อ๋อ
อันนี้ดีครับทุกคนจำไปใช้ <laughs> สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เหนื่อยกันไหมครับทุกคน
บ๊ายบาย
สุดๆอ่ะ
สุดๆเลยเหรอ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับ
กำลังใจกำลังใจเหรอ เป็นกำลังใจเหรอ เสียงเด้อดังลูก
อ่ะเหรอ เมื่อกี้สงสัยติดมาจากไม่ต้องเรียกผม ครับก็
ตั้งชื่อว่า
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
น้อง
เออ
เบบี อืม
ได้ได้ได้
โอ้โห ครับผม ก็เอาไปใช้นะ
เรียนหนักไหมหรอ ช่วงนี้เป็น summer ครับมันก็เลยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ตลอดไปเลยดิ
โอ้
เดี๋ยว
ตลอดไปเลยดิ
โห
ไม่รู้ จำไม่ได้ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนเลยเนี่ย ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนะขอยิ้มหน่อย
ครับ
อุ้ยเกิน
ปีหนึ่งลงเจเน็ตอะไรดี
ขอให้สอบผ่านใช่ไหมได้ครับ
ปีหนึ่งต้องลงไหมเนี่ย
สอบผ่านแล้วก็
ต้องน่าจะลง World Moral นะ
เออยังไม่ผ่าน
เป็นวิชาวิชานี้น่าเกรด A มาก ทุกคนต้องลงนะครับปีหนึ่ง
ขอให้สอบผ่านนะครับแล้วก็ขอให้ได้สอบคะแนนเต็มนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนมากๆนะครับ ขอให้ สอบผ่านครับผม
โอ้ย
ครับก็สำหรับใครที่ทุกคนช่วงนี้กำลังเหนื่อยอยู่นะครับก็พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้
พี่โด
ขอให้ทุกคน ทำงานประสบความสำเร็จคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับทุกคน
อืม
ทุกคนสาธุพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สาธุ
ไม่ได้เป็นพ่อครูแต่ก็อวยพรให้ทุกคนได้นะครับ
เอ้ย
ฝากฝากไปให้ถึง พ่อครูต้องรอดด้วยนะ
พี่โด พี่โดฝั่งนี้หน่อยค่ะฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
อะไรนะครับ ก๊อปมาจากไหนเมื่อกี้มันคิดได้สุดๆเลย
พี่โท
พี่โด check in หน่อย check in หน่อย check in หน่อย
ได้ครับ ได้เลย
เช็คอินหน่อย เช็คอิน
ก็เดี๋ยวเราจะลองให้พี่โททักทายให้ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
เออเออเร็ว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 
สอบเป็นไงบ้างอยากรู้ว่าโอ้เออ
เอาไม่กล้า
โทมัสโทมัสครับโท
รู้
ไม่เป็นไร
มัสครับ
อายุสิบห้าเป็นแม่ได้นะครับ
โทมัส
ว่าไงเร็ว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  เดี๋ยวเธอเหยียบ กล้าปะวะ
จะทำอะไร
โอ้ยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจในการทำทีสิสนะครับ
น้องก้อง
เรียกโทมัส
เดี๋ยวสักปุ๊บ
ทำอะไรอ่ะ
ส่งมาเอามาอวดด้วยนะครับ
เดี๋ยวอยู่ครับ จะเอาให้ได้
แล้วก็ได้เวลาถ่ายรูปแล้ว
มา ได้เวลาถ่ายรูปกันทุกคน
ไม่เป็นไรได้ยิ้มแมวแล้ว
ทุกคนอย่าลืมยิ้มนะ
เอาเอาท่าอะไร
AirDrop นะทุกคน
ไอ้เราไอ้เรา
เดี๋ยวเราถ่ายใน ในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ปัดปารีส
ค่อยไปถ้าใส่ฟิลเตอร์มันจะไม่ติดทุกคนนะตรงปัดปารีสแทนได้ไหม
อ่า
ขอบคุณมากครับขอได้ A ขอให้ได้ A ชวนขอบคุณครับถึงจะรู้แก่ใจว่ามันจะไม่ได้ อะไรนะครับ ทำงานแล้วทำไง ขอโบนัสด้วย
โอ้ยเขินอ่ะ
ขอให้ทุกคนที่ทำงานได้โบนัสจาก
ได้ยิ้มแมวปะ
บริษัทเยอะๆนะครับสองสาม
ฝั่งไหนอ่ะ
โอเคครับมาถ่ายรูปกัน อ๋อเราจะถ่ายรูปก่อน ขอไปนะครับ
เท้าเอวคือพร้อมวีนมากนะ
ขอบคุณครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกันหรือเปล่าเอาท่าอะไรพี่โท
เอาท่าเลยครับ
หูแมว
หนวดแมว
หนวดแมวโอเคได้
อ๋อหนวดแมวนั่นไง
เพิ่งดูหนังมาเมื่อวาน
คืออะไรอ่ะ
บัตรบัตรราคาเท่าไหร่
แปลว่าอะไรวะบัลลังก์เท่าไหร่
อ๋อเออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เชฟ เราต้องหันเฉียง
เช็คอินเหรอ
อ๋อมันใกล้ลำโพงไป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 เราต้องเฉียงไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อตรงพี่ละกัน
จะเห็นเราปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่
เอาท่าอะไรดีครับพี่พี่ขอไม่ได้เหรอ
ถ้าน็อต
ไม่ได้เขาบอกไม่ได้
ได้ไหม อะไรนะครับ ใช่ AirDrop ให้ด้วยโอ้โห แบบซูมเหรอ
อืม
ส่งให้พี่โทให้พี่โทส่งให้ต่อ พี่โทจะเริ่มจากฝั่งไหน
เดี๋ยวเริ่มจากฝั่ง
เขาบอกขวาร้ายซ้ายดี อ่ะพี่โทเลือก
โอเคครับงั้น อยู่ฝั่งไหนดี โอเคครับงั้นอยู่
ได้
ฝั่งนี้แล้วกันเพราะว่าอยู่ใกล้
โอเคมา สวัสดีครับตอนนี้วันที่ยี่สิบเก้า เราก็อยู่กันที่
เดือน
ตรงนี้เนาะ พี่อยากเข้ากล้องเลยไหมครับ พี่โทอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
โอเคทุกคนพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ พี่พี่ริมเสาอ่ะ
ตรงนี้
พี่เขาอยู่มุมมุมอับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
โอ้ประชากรทั้งยี่สิบเอ็ดล้านคนครับ
สวัสดี โอ้โห ขอเสียงหน่อยครับ
พี่นักการขอเสียงหน่อย นี่มันใกล้ใจเวอร์ครับ บ๊ายบายทุกคน หากันนะครับคือไม่ได้เจอทุกคนนานมากดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับ คิดถึงไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไว้มีโอกาสหน้า
พรุ่งนี้
อ๋อหมายถึงว่ารวมพลในโอกาสหน้าไง
อ๋อ พรุ่งนี้มีใครมาบ้างครับ
ผมก็มานะพรุ่งนี้
อืม
ก็ถ้าหนูไม่มาแล้วแม่จะไปหาใครล่ะลูก
คือจริงๆช่วงนี้ก็น้ำหนักขึ้นด้วยแหละเพราะว่า
อ่า
ต้องแบบช่วงนี้ต้องแบบกินแบบจริงๆไม่อยากกินเลยแต่ว่าแบบ โอเคครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็
ไม่เอาไม่ไป
ไปทุกคนเรากลับบ้านแล้ว <laughs> เราเล่นนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้มาหาพวกเรานะ ดีใจมากๆเลยเพราะว่าแบบไม่ได้เจอทุกคนนานแล้วเหมือนกัน คิดถึงมาก ไว้มีโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับทุกคน อันนี้คือจำหน้าไม่หมดแล้วรอบหน้าถ้าไม่เจอนะ
ต้องทำอะไร
พี่โทจะพาไปเลี้ยงข้าวเหรอเลย ครับทุกคนเจอกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
กลับบ้านดีๆนะครับ
Hello, my name is Gong.
โอ้
หุ้ยของอ่ะ ยังไม่ได้ให้ของเลย
กลับบ้านดีๆนะครับอย่าลืมกินข้าวกันนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ยังไม่ได้ให้ของเลย